สวัสดีครับ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม อันนี้รีวิวสินค้าที่ร้านครับผม ก็มีพอมีให้ลูกค้าได้เลือกนิดหน่อยครับ คันแรก 36 แรงครับผม 36 แรงมี 4 คันครับผม ราคาคันแรก 265,000 ครับ ปี 56 คันต่อมา 255,000 ครับผม ปี 54 ครับผม คันถัดมา 249,000 บาทครับผม ปี 54 เช่นกันครับผม คันนี้ปี 56 ครับ ตามสภาพ 215,000 บาทครับ 50 แรงอยู่ 445,000 บาทครับ ด้านหน้าผานหลังปี 60 ครับผม 34 แรงตัวเปล่าอยู่ 119,000 บาทครับ ปี 51 อันนี้ปี 50 ด้านหน้าผานหลังราคาอยู่ 139,000 บาทครับ แล้วก็ยันม่า 35 EX ด้านหน้าผานหลังปี 53 อยู่ราคา 179,000 บาทครับผม ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทร 0816004753 0984422502 มาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ